สวัสดีจ้า ป้าหน้าขาวมาแล้วจ้า วันนี้ ป้าตุ้ม กับป้าหน้าขาวมีเมนูจะมานำเสนอมาแชร์กันนะคะ วันนี้เราจะมาทำไข่ยัดไส้กันจ้ะ มาเรามาดูกันว่าเครื่องเรามีอะไรบ้าง อันนี้เครื่องนะคะมีกระเทียม มีแครอท มีฮอทดอก มีมะเขือเทศ มีหอมใหญ่ ผักชี แล้วก็ไข่ มา เรามาเริ่มทำไส้กันก่อนเลยจ้า เรามาผัดไส้กันเลยนะคะ เริ่มแรกใส่น้ำมัน ใส่กระเทียม ใส่กระเทียมไม่หอมเลยนะคะ ต่อไป ใส่ฮอทดอกที่เราเตรียมไว้หมดเลย ใส่แครอทลงไปเลยค่ะ ผัดไส้ ไข่นี้แล้วแต่เราจะชอบนะว่าเราจะใส่อะไรเราก็ใส่ได้หมดทุกอย่างถั่วฝักยาวก็ใส่ได้ถั่วลันเตาก็ใส่ได้มีหมูบดมีอะไรเราใส่ได้หมดเลยนะคะแต่อันนี้ของที่บ้านป้ามี ในตู้เย็นป้าเลยอ่ะใส่แค่นี้ หอมใหญ่ มะเขือเทศลงไปเลย ปรุงรสได้เลยค่ะ เราปรุงรส ไข่ยัดไส้เนี่ยจะปรุงรสให้ออกไส้ให้ออกหวานๆหน่อยนะคะ ใส่น้ำมันหอย ซอสฝาเขียว เดี๋ยวสุกแป๊บนึงนะคะ ให้สุกหน่อยนึง เราไม่ต้องเติมน้ำนะคะ เราใช้น้ำมันนี่นี่เลย ให้มันงวดเลยให้มันข้นแค่นี้เลยค่ะ อ่าเสร็จแล้วค่ะใช่แล้วเราก็พักไส้ก่อนนะคะเดี๋ยวเรามาทอดมาทำไข่ห่อกันค่ะค่ะต่อไปตีไข่เลยนะคะเอาไข่สามฟอง ต่อไปตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันนิดเดียวพอ นิดเดียวไม่ต้องเยอะนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะ เอาน้ำมันให้มัน ทั่วให้ทั่วกระทะค่ะเพื่อที่จะไม่ให้ไข่ติดกระทะ เอากระทะให้ร้อนๆนะคะ เราจะทำไข่ห่อกันนะคะ กิ้งกิ้งเลยนะคะ เมนูนี้เป็นเมนูที่ทำยาก ป้าเองบางทีทำต้องใช้เวลา อ่าเราให้น้ำมันร้อนนิดให้ทานร้อนนิดนึงนะคะ จะได้ทีละ แล้วเราก็ค่อยๆเทไข่ใส่ลงไปเลยนะคะ อ่า ค่อยๆกิ้งไปเรื่อยๆค่ะ อืม ค่อยเติมไข่นะคะ อ่า อืม ค่อยๆคั่วไข่นะคะ อ่า ให้มันพองให้มันสุกก่อนนะคะ นวลเอานะคะ ให้มันมีฟองอากาศขึ้นลงขอบๆหน่อยก็ เริ่มจะใช้ได้ ค่อยแตะ ขั้นตอนต่อไป เอาไส้ใส่เลยนะคะไส้ที่เราทำไว้ ไส้ใส่ไปเลย ต่อไปทำการห่อนะคะ เราทำการห่อเลยค่ะ โอ้ ค่อยๆห่อนะคะนี่ อ่าเรียบร้อยแล้วมาเดี๋ยวเราใส่จานกันจ้า
อะไร
เรามาลุ้นกันนะคะว่าจะทำสำเร็จไหมมาเลยค่ะเราจานคว่ำนี้เลยนะคะ เราจะมีไข่ค่ะหนึ่งสอง โอ้โห
ไม่เล็ก ไอ้ตุ้ม
นี่ค่ะ
อะไร
โอ้สวยงาม
สวยงามหรอก
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะขอจัดจาน อ่า แล้วสวยงามมาก เสร็จแล้วเอาผักชีโรยนิดหน่อยเพื่อความสวยงาม เราจะไม่ยังไม่ผ่านะคะไว้
ค่ะหรอก
เวลาทานแล้วค่อยผ่า อ่าเสร็จเรียบร้อยค่ะ เมนูไข่ยัดไส้จ้า ยังไงคะ ดูแล้วทำนะทำตามได้ไหมคะ อืมน่ากินไหมคะ อ่าวันนี้ ป้าก็ขอแชร์ทำไข่ยัดไส้ตอนนี้กันนะคะ แล้ว พรุ่งนี้ป้าจะคิดเมนูใหม่มาทำอีกนะคะวันนี้ป้าขอฝากเพื่อนๆลูกๆหลานๆทุกคนช่วยฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้ป้าด้วยนะคะ ป้าจะได้มีเมนูมาทำให้อีกนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบายรับรองอร่อยชัวร์ จูนหอมหอมไหม หอมไหมคะหอมน่ากินไหมคะ ค่ะบ๊ายบายค่ะ